สวัสดีนะครับผมวันนี้มาผมนะฮะก็วันนี้เราจะมาเล่นมาคราฟกับ EP ที่ 3 นะครับซึ่ง EP นี้เราจะไปล่าวัวกันนะฮะโดยการเราจะทำฟาร์มวัวนะครับซึ่งเดี๋ยวผมขอ หาข้าวกันแล้วกันเนาะฮะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเอ้ย เฮ้ยเจ้า ตีเอ้ยเจ้า เฮ้ยเจ้า ซึ่งตอนนี้ผมได้เตรียมทอสทั้งหมด3ชุดแล้วก็ข้าว48แล้วก็รั้วนะครับเผื่อเราหลงทางนะฮะ เราจะได้ทำสัญลักษณ์ถูกนะฮะ เราจะเริ่มออกเดินทางกันเลยนะครับ ถ้าเสียงนี้ไม่ต้องไปสงสัยฮะมีคนอันนี้นะฮะ เดี๋ยวเราเริ่มตามล่าหาวัวกันเลยฮะ ตัวแรกนะครับผม ขอให้เจอใกล้ๆด้วยขี้เกียจไปไกลนะฮะ เจอแกะก็เอามาด้วย เจอแกะก็ใช้ได้ฮะ สิ้นสุด เราจะหาบริเวณ ที่อยู่ใน กรอบของเรานะฮะ เพราะว่าถ้าเราไปไกลกว่านี้ก็คือ จบเฮฮะ ทำไมเจอแต่หมูวะ มีแครอทไหมเนี่ยโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โหยังไม่เคยเดินสำรวจมาถึงตรงนี้ฮะ เดี๋ยวเราลงไป เดี๋ยวเราค่อยมาผจญภัยนะฮะใน EP ที่5นะฮะถุย เดี๋ยวเราค่อยกลับมานะโอ้ เก็บชูก้าใครเอ้ยไม่ใช่ชูก้า ชูก้าเคนั่นแหละโทษละ มันไม่เจอวัวมันเจอแต่หมู สงสัยแถวนี้หมูเยอะฮะ ถ้ามีแครอททำฟาร์มหมูไปแล้ว ก็คือนะฮะผมอะ ว่าจะทำฟาร์มแกะนะฮะแต่แกะแม่งหายาก เชี่ยนะฮะก็ ทำอย่างนี้ไม่ได้นะฮะก็โอเค ก็อดใจรอไปหน่อยนะครับผม กินขนมปังแป๊บนะฮะ โอเค สรุปคือ ให้ปักอ้อมเกาะนะฮะ <laughs> ให้ปักอ้อมเกาะโอ้โห โอ้โห เฮ้ยนี่มันทะเลทรายแล้วนะเฮ้ย ซึ่ง ถ้าเสียเวลาผมขอตัดคลิปแล้วกันนะ โอเคฮะตอนนี้เราได้มาแล้วนะครับทั้งหมด1 2 3 4 5 1 2 1 2 3 4 5 6 7 8ผมได้ทำการผสมพันธุ์ระหว่างชั่วคราวตอนกลับบ้านนะโอเคเราได้วัวทั้งหมดแล้วนะฮะ8ตัวนะก็ หันอย่ายิงอย่ายิงฮะอย่ายิง สนใจผมหน่อยฮะ ซึ่งถ้าตามมาตามมา ตามมาฮะ ตามมา ตามมาครับ ตามมา เดินมา ตามมา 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 เดี๋ยวผมจะล่อมาเข้าบ้านนะฮะ ขอตัดคลิปนะฮะ ตามมาสิ แตกกลุ่มสิวะ ตามมาซึ่งผมได้ทำการผสมพันธุ์อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ได้ลูกมาอีกตัวหนึ่งแล้วนะครับผม ตอนนี้จะเอามันไว้ไหน ประเด็นนะ ดังนั้นเอามันไว้รวมกับไก่กันแล้วกันนะ ตามมา คุณวัวตามมา คุณวัวตามเข้ามา อุ๊ย ไก่หนี ดังนั้นให้มันอยู่ตรงนู้นแล้วเราค่อยไปสร้างคอกให้มัน สร้างคอกก่อนนะฮะ สร้างคอกก่อนเลย โอ้ยกระตุกกระตุก โอ้ยกระตุก แป๊บหนึ่ง โอเค ซึ่ง โอเค สร้างคอกไหนดีฮะ ตรงนี้แล้วกัน อุ้ย อ๋อ มันมืดแล้ว คือประเด็นคือมืดแล้วนะฮะ ปึ๊บ ชึบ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 ถามว่าทำไมผมถึงใช้โปรแกรม มันอ่านว่าโปรแกรมอะไรไม่รู้นะฮะ แต่ผมทำไมไม่ได้ใช้ Action ถ่ายนะ ก็คือแบบ Action เนี่ยมันอัดเสียงไม่ได้นะฮะ ก็เพื่อนผมมันตั้งแต่นานแล้วนะ มันมาคอมเมนต์ว่าให้อัดเสียงหน่อยนะครับ เพราะว่าแต่ก็ดูไป10 นาทีก็พอแล้วฮะ เพราะว่าผมก็ไม่รู้จะทำอะไรต่อฮะ โอเค ไปเอาวัวกันมา เดี๋ยว EP ที่4เรา โอเค เราก็ล่อเข้ามา เอ้าทำไมเราอยู่แค่นี้ อ๋อ ตรงนู้นอีก2ซึ่ง EP ที่4เนี่ย ผมจะสร้างฟาร์มวัวมีแล้ว ฟาร์มไก่มีแล้ว เหลือแต่ฟาร์มแกะฮะ ขึ้นมา อีกตัวหนึ่งอะ น่าสงสาร อีกตัวหนึ่งขึ้นมาสิ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ ไม่อยากให้ตายต่อหน้า สงเคราะห์ <laughs> กูก็เลวไม่เท่ากันละ โอ้ย โอ้ยนอ มันจะเสร็จไหมเนี่ย ตามมา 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 ยิงยิงยิง ตามมา ตามมา โอเค ตามมา ตามมา นายไม่รู้หรอก ถ้านายผสมพันธุ์ให้ฉัน ฉันจะฆ่านาย คลิปนี้ตั้งเป้าไว้ที่ คนดูไว้ที่ประมาณสัก 50 คนนะครับผม เฮ้ย อีกตัวหนึ่งอะ เฮ้ยจุ๊บ โอเค 2ตัวแรกมาแล้วเหลืออีก2ตัวหรือเปล่า โอเค เสียงเกมดังไปไหมฮะ อีก2ตัวมาเร็ว มาตามมาปลามา ตามมาเร็ว สไปเดอร์2ตัว อีกที่1นาฬิกา ตามมาตามมา เดี๋ยวผมจะทยอย cast เกมแต่ละเกมไปนะครับก็ตอนนี้ผมก็ไปหาโหลดเกมใน Steam อยู่นะฮะ ก็คือ ผมหาโหลดอยู่เลยครับผม มึงจะลอยคออีกนานไหม ช่างมันเถอะ โอเค เรารออีกตัวหนึ่งมาไหมหรือว่าจะให้มันจมน้ำตาย อ๋อสนใจหน่อยฮะ สนใจนะฮะข้าวอยู่ตรงหน้าฮะหรือให้จะป้อนฮะ ตามมาฮะ โอเคผมมีสูตรหนึ่งนะครับสำหรับ วัวที่มันอยู่ไกลๆแล้วคนขี้ขลาดขี้เกียจนะฮะ พอดีกระเป๋าล่าเป็นยูหรอครับ ขี้เกียจไปเอานะครับให้คุณทำอย่างนี้เลยเนี่ยปุ๊บ แล้วก็รอโอกาสครับ วัวที่อยู่ตรงนี้มันจะตามคุณมานะครับเพื่อไปหารักแท้มันนะฮะ โอเคคุณก็ ทำตามมันมา ดึงมาดึงมา โอ้ย ไอ้ทำเละ ขึ้นมา ขึ้นมาสิ ผมไม่อยากให้มันตาย โอ้เสียงเฟซก็เลย ขออนุญาตไปตอบมานะฮะ Skeleton อยู่ไหน อยู่ไหน ออกมา สเกลอยู่ไหนฮะ โอเคเมื่อกี้ผมไปตอบในโทรศัพท์มานะไม่ได้ตอบในคอมนะฮะ แล้ววัวคุณจะมาไหมฮะ มาเถอะ มาเถอะ มาเถอะตามมา มันปาไป8 นาทีแล้ว โอ้ยเนาะ ว่ากระดือเนาะ โอเคเข้ามาเข้ามาเข้ามาแล้วก็ โอ้โห ออกลูกให้ป๊าป๊าซะโดยดี ทำไมมันไม่มีอะไรกันนะ ทำไมมันไม่มีอะไรกันนะ ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับโอ้ยขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะ แล้วถ้า EP 4อยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับผม ผมจะทำนะฮะ ครับ นะครับ ถึงผมจะไม่เด่นไม่ดังแต่ขอให้มีคนทำผมก็พอฮะสโลแกนโอเคไปละ